นะครับไม่มี ผู้ใดที่ไม่ได้รับการตรวจนะครับเดินระยะห่างนะครับอย่างที่พี่บอก อย่าเดินที่จนเกินไปครับอย่างที่พี่บอกนะครับเดินระยะห่างด้วยนะครับ ระยะห่างนิดนึง
สถานีนะครับเรานั่งเก้าอี้ฉีดแอลกอฮอล์ที่แล้วแจกมาฉีดเลยนะครับ น้องที่ไปเข้าน้ำเรียบร้อยแล้วกลับมานั่งที่ได้เลยนะครับ นั่งฉีดขึ้นมาแล้วครับที่ใครแอบนั่งหรือเปล่าไม่รู้นะไปอยู่นะครับฉีดไปเลยนะ เฮ้ยอะไรมากระท่อมเปล่า
ที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นะอย่าวิตกกังวล ว่ามาถึงหน่วยงานของกองทัพเรือแล้ว เราจะเจออะไรเราจะเจ็บตัวไหมเราจะนี่ไหมเลิกคิดซะ
เดี๋ยวกูจะให้แถวขวามือของเรานะครับเดินก่อนนะครับ
ณัฐวุฒิจันทร์ดาว รุ่งโรจน์หลังเกตวิทย์ อานนท์ชมพูวิเศษ
ผู้ตามเรากินเพื่ออยู่ ความต่อสู้เพื่อการศึกษา
ก็รู้สึกแบบว่าตกใจตัวเองเหมือนกันที่ได้มีโอกาสนี้ครับผม
ก็รู้สึกดีใจภูมิใจที่ได้มาเป็นทหารนี่ครับ
ก็ไม่มีความกดดันอะไรครับก็ ทำตามครูฝึกก็ทำตามระเบียบของทหารนะครับพี่ เขาบอกมาแบบไรเราก็ทำอย่างนั้นนะครับ
ทั้งครูฝึกและก็พี่ๆทุกคนนะครับผมเป็นกันเองกับทุกคนมาก ใช่ครับผมตอนนี้ยังไม่มีความกดดันอะไรมากครับ
แม่พอใจมากครับแม่ชอบ <laughs> ใช่ครับ
กึ่งเสียใจกึ่งดีใจครับ ครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆในกองทุกคนครับว่าการฝึกอะครับมันไม่ได้น่ากลัวหรอกมันอยู่ที่ว่าใจเรามากกว่าว่าเราอะกลัวกับมันหรือเปล่าเราก็ต้องเต็มที่กับมันนะครับ
หลังจากตรวจค้นแล้วนะครับใครที่มีสุนัขทหารไปตรวจค้นเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนนะครับทำการใส่ เสื้อผ้าและเก็บสัมภาระต่างๆใส่กระเป๋านะครับ ทำอาชีพอะไรมาก่อน ขับรถไถ
ขอให้ทุกคนมั่นใจว่า เมื่ออยู่ใน กองทัพเรือแล้วนี่ เราก็จะดูแลพวกท่านเป็นอย่างดีนะครับ สถานการณ์หรือว่าแนวความคิดในช่วง 30-40 ปีที่แล้วที่ผมเป็น นักเรียนหรือว่าเป็นนายทหารเด็กๆนั้นอาจจะแตกต่าง พวกท่านเพราะพวกท่านนั้นก็มีสภาวะที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นทาง ผู้บังคับการกองทัพเรือเองก็จะต้อง ปรับแนวการฝึกหรือว่าแนวการให้ความรู้เนี่ยเพื่อที่จะให้ ทุกท่านนั้น สำเร็จแล้วก็ สามารถที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ ในชายภาคทหารได้ นะครับขอให้บอกกับผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเราจะดูแลทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับแต่ถ้าท่านมีปัญหาอะไรก็รีบบอกนะเช่นว่าสุขภาพไม่ดีครับหรือว่าผม ช่วงนี้อาจจะ ไม่พร้อมไม่อะไรก็บอกกันตรงๆนะครับแล้วเดี๋ยวครูฝึกก็จะ มาพิจารณาแล้วก็ให้การช่วยเหลือแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งผมนอกนโยบายไปแล้วว่า พวกท่านนั้นเป็นน้องคนเล็กผมนี่เป็นพี่คนโต เราก็จะไล่ลำดับกันไปเพราะฉะนั้นพอเวลาเราผ่าน ผลัดนี้ไปผลัดใหม่มาเขาก็เป็นน้องคนเล็กเราก็ เป็นพี่ที่เป็นรุ่นนะก็ให้ความรู้กับน้องๆต่อไปนะครับก็ขอให้ความมั่นใจนะ ว่า เราจะดูแลท่านเป็นอย่างดี เราทำงานลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ต้อง ช่วยกันนะครับเพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นมีความมั่นคงแล้วก็ สังคมของเรานั้น มีความมั่นคงนะครับ